อีกเรื่องหนึ่งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ที่น่าสนใจระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนก็คือเรื่องนี้ ถ้าคุณดู headline ข่าวคือกองทัพสหรัฐเขาได้มีการออกมาเปิดเผยว่ามีเครื่องบินขับไล่ ของจีนเนี่ยนะฮะเป็นเครื่องบินรบนะฮะได้บินเข้าประชิดเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ของสหรัฐ ถ้าคุณตั้งข้อสังเกตว่าทำไมสหรัฐอเมริกาเอาเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เนี่ยนะฮะมาบินเล่นแถวนี้ ก็อันนี้คือสิ่งที่อเมริกาเขาทำนะฮะคือเขาเอา บี ห้าสิบสอง ของเขาเนี่ยมาบินไม่ใช่เพื่อยั่วจีนนะฮะซึ่งดูเหมือนว่าเอาบินเอามาบินเพื่อยั่วจีนแผ่นดินใหญ่แต่ว่าเขาถือว่ามันเป็นน่านฟ้าสากลมันเป็น international airspace เพราะฉะนั้นอเมริกาเขาใช้สิทธิ์ในพื้นที่น่านฟ้าสากล เต็มที่ ซึ่งก็รวมไปถึงการเอาเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง มาบินทั้งๆที่อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องนำมาบินก็ได้เนี่ยนะฮะ ก็ในทะเลจีนใต้นะครับซึ่งมีชื่อว่าทะเลจีนใต้นะฮะ South China Sea เนี่ย ซึ่งสถานการณ์เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยเมื่อมีเครื่องบินรบของจีนเขาบินเข้าเฉียว เฉียวเกือบที่จะชนเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ของสหรัฐเนี่ยมันก็นำมาสู่การ ประท้วงกันไปมานะฮะแต่เอาจริงแล้วมันก็มีการตั้งคำถามดั้งเดิมว่าเฮ้ยทำไมต้องเอาเครื่องบินสหรัฐมาบินย่านนี้ อย่างไรก็ดีอเมริกาเขาก็ถือว่าเขามีสิทธิ์ แล้วก็เขาเขา วี โอ เอ ไทยก็รายงานว่าสิ่งนี้มันเน้นย้ำสถานการณ์ที่ สามารถกระทบกระทั่งได้เสมอในเกมการชิงอิทธิพลในภูมิภาคนี้ อันนี้เขารายงานจากสำนักข่าว Associated Press อีกทีหนึ่งนะฮะ เอ พี มันมีภาพกล้องวิดีโอของเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง ของสหรัฐด้วยนะของกองทัพอากาศเขา ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยภาพนี้ สะท้อนออกมาแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินขับไล่แบบเครื่องยนต์คู่หรือ Twin Engine รุ่นสนหยาง เจ สิบเอ็ด เนี่ย ได้บินเข้าประชิดเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง จริง เมื่อวันพฤหัสบดีนะครับแถลงการจากทางกองบัญชาการกองทัพสหรัฐภาคพื้นอินโดแปซิฟิกระบุว่าเครื่องบินของจีนบินเข้าหาเครื่องบินของสหรัฐด้วยความเร็วสูงและได้บินไปด้านล่างแล้วก็ด้านหน้า นะของ บี ห้าสิบสอง ในระยะ ประชิด สิบ ฟุตนะฮะประมาณ สาม เมตรเท่านั้น ทำให้เครื่องบินทั้งสองเสี่ยงต่อการชนกัน กองทัพสหรัฐยังระบุด้วยว่ากังวลว่านักบิน คนนี้นะของเครื่องบินรบของจีนเนี่ยไม่ตระหนักว่าเขาได้เข้าประชิดจนเสี่ยงต่อการชนกันขนาดไหน สถานทูตจีนก็ไม่ได้ไม่ได้ตอบกลับนะฮะเมื่อนักข่าวขอความเห็นในกรณีนี้แต่ว่าเหตุการณ์ในลักษณะนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ซึ่งจีนก็ปฏิเสธข้อกังวลของสหรัฐและก็เรียกร้องให้สหรัฐนั้นหยุดบินเหนือพื้นที่ทะเลจีนใต้ไปเลย อย่างไรก็ดีที่ผ่านมาเนี่ยจีนมีความดึงดันมากขึ้น ในการครองพื้นที่เหนือทะเลจีนใต้แบบทั้งหมด ซึ่งเป็นท่าทีที่สหรัฐอเมริกาและก็ประเทศที่ใช้พื้นที่ภาคพื้นสมุทรเพื่อการขนส่งทางเรือนั้นก็พร้อมที่จะปฏิเสธร่วมกัน อย่างไรก็ดีความพยายามในการครอบครองพื้นที่พิพาทของจีนนำไปสู่ความขัดแย้งระหว่างจีนและก็ประเทศอื่นๆนะซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีเส้นทางการค้าขายที่ชุกชุมที่สุดในโลกพื้นที่หนึ่งก็ว่าได้ โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรือของยามชายฝั่งของจีนก็ได้เข้าชน กับเรือของยามชายฝั่งของกองทัพของฟิลิปปินส์ในพื้นที่ซึ่งเป็น สันดอนสกาโบโร ประธานาธิบดีสหรัฐว่าอย่างไรต่อเรื่องนี้นะประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย ระบุว่าในกรณีของฟิลิปปินส์และจีนเนี่ยระบุว่าหากกองกำลังของฟิลิปปินส์ถูกโจมตีโดยอาวุธสหรัฐอเมริกาจำเป็นที่จะต้องปกป้องฟิลิปปินส์ เพราะเป็นชาติพันธมิตรที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียชาติหนึ่งส่วนเรื่องของเครื่องบินของ จีนสหรัฐอเมริกาก็เป็นห่วง และสหรัฐและพันธมิตร นะก็ได้มีการซ้อมรบทางทะเลในทะเลจีนใต้เป็นปกตินะฮะที่ผ่านมาที่ผมนำมาเล่าให้ฟังก็คือซ้อมรบ กับเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น กองทัพสหรัฐระบุว่าตอนที่ถูกเครื่องบินของจีนบินเข้าประชิดนั้นเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง กำลังปฏิบัติการบินอยู่บนน่านฟ้าสากลอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และแม้การเข้าประชิดของเครื่องบินรบจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบครั้ง นับตั้งแต่ฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังถือว่าเป็นเรื่องซึ่งเกิดขึ้นบ่อยแต่ว่าไม่มีครั้งใดที่จะมีการบินเข้ามาใกล้ขนาดนี้ กองทัพสหรัฐยังระบุด้วยว่าสหรัฐอเมริกาจะยังคงบินเดินเรือและดำเนินการโดยปลอดภัยและมีความรับผิดชอบในสถานที่ที่กฎหมายระหว่างประเทศอนุญาตที่ผมอ่านข่าวนี้เนี่ย แล้วก็ใช้น้ำเสียงแบบเมื่อกี้นี้เนี่ยนะมันมีเหตุผลคือท่านผู้ชมฮะคือคุณจะเห็นข่าวแบบนี้เยอะ คือในขณะที่มันมีการสู้รบกันที่ตะวันออกกลางซึ่งมีคนตายวันละเกือบพันเนี่ยนะฮะทั้งชาวปาเลสไตเนียนแล้วชาวอิสราเอลเนี่ยแต่ว่าจำนวนซึ่งเสียชีวิตมากกว่าคือชาวปาเลสไตเนียนณเวลานี้เพราะว่าอิสราเอลทำการตอบโต้อย่างหนัก นะอย่างที่เราได้เห็นแล้วในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นการปฏิบัติการยกระดับขึ้นมาเนี่ย เสร็จแล้วก็ยังมีการสู้รบกันที่ยูเครนระหว่างรัสเซียแล้วก็นาโต้ ยังไม่ใช่นาโต้เข้ามาเต็มๆแต่ว่า นาโต้และอเมริกาก็ back ยูเครนอยู่ในการสู้รบที่สมรภูมิที่ยุโรปตะวันออกเนี่ย ในย่านนี้เนี่ยนะฮะอย่างเมื่อกี้นี้ที่เล่าให้ฟังเนี่ยมันมันมีแค่นั้นฮะ แล้วเอาจริงแล้วเนี่ย ถ้านำเสนอเฉพาะว่าเฮ้ยมันบินเฉี่ยวกันเกือบชนกันแล้วอ่ะ มันก็จะเหมือนกับว่าเป็น เป็น international incident ที่แบบ อาจจะอาจจะเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามอะไรเงี้ย แต่ถ้าดูรายละเอียดเมื่อกี้ตอนท้ายที่ผมอธิบายให้ฟังเนี่ย เครื่องบินสหรัฐบินเฉี่ยวกับจีนเนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้นโดยเฉลี่ยปีละประมาณ ปีละประมาณเกือบห้าสิบครั้ง เพราะฉะนั้น ที่มันบินเฉี่ยวกันทุกวันที่ไม่เป็นข่าวเนี่ยก็มี ที่มันบินเฉี่ยวกันแล้วก็เป็นข่าวก็มี แปลว่าเอาจริงๆแล้วเผลอๆแถวนี้เขาไม่อยากรบกันจริง เครื่องบิน บี ห้าสิบสอง ของสหรัฐเขาบินใน International Airspace ได้เนี่ยเขารู้ว่าเขาปลอดภัยแล้วเขาก็ทำแค่นั้น ส่วนจีนอย่างมาก ก็บินโฉบเข้าใกล้ นะหยอกล้อกวนประสาทนิดๆให้อเมริกาไม่มาบินแถวนี้ คล้ายๆกับเวลาเกาหลีเหนือเขายิงขีปนาวุธซึ่งใช้ไม่ได้เนี่ยไปตกในทะเลฮะ ทั้งๆที่เขายิงให้ไปตกที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้เนี่ยได้ แต่ถึงเวลาเขาก็ไม่ทำ นะฮะ ถ้าให้มองโลกในแง่ดีคือแถวเอเชียเนี่ยนะฮะ ก็คงไม่รบกันจริง นะฮะมันอยู่แถวนี้ปลอดภัยดีอยู่แล้ว